สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์อ้อยคั้นน้ำนะครับ วันนี้มาดูการ หมักหลุมปลูกอ้อยของบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์นะครับ ว่ามีวิธีการอย่างไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเรามาดู วัสดุอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ว่าผมใช้อะไรบ้างในการ หมักหลุมนะครับ หมักดินในหลุมนะครับ นี่เป็นกากน้ำตาลนะครับ กากน้ำตาลผมใช้ นี่เป็นกากน้ำตาลลิตรครึ่งนะครับ น้ำนี่10 ลิตรนะครับ น้ำในถังขาวๆนี่เป็นน้ำมาจากบ่อนะครับ ส่วนนี้เป็นจุลินทรีย์ เป็นจุลินทรีย์ของผมใช้เป็นจุลินทรีย์สรรพสิ่งนะครับ ของโครงการ1ไร่1แสน ตัวนี้ก็ลิตรครึ่งนะครับ นี่นะครับ อาจจะผสมน้ำเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นรำนะครับ รำ แล้วก็มีอินทรีย์วัตถุของผมจะใช้เป็น ขี้วัวผสมกับขี้ไก่แกบนะครับ นี่นะครับ แล้วส่วนอีกอย่างที่ต้องใช้ก็คือ วัสดุคลุมดินนะครับคลุมดินเวลาเราผสมเรียบร้อย นี่นะครับ ก็คือ เป็น เปลือกอ้อยนะครับ เพราะว่าผมขายอ้อยคั้นน้ำอยู่ เวลาผมขูดเปลือกอ้อยออก ก็จะมีเปลือกอ้อยเยอะ หรือว่าจะใช้ฟางข้าวหรืออะไรก็ได้นะครับ มาคลุมดินไม่ให้มันโดนแดดนะครับ นี่ครับ ส่วนขั้นตอนการทำก็ จะทำให้ดู ไม่ได้นะครับ <laughs> เพราะว่า ไม่มีคนถือกล้องนะครับ ก็จะบอกว่าเราจะใช้ ส่วนผสมต่างๆนี่ลงในหลุมนะครับ โดยเราจะใช้ อินทรีย์วัตถุลงไปก่อน ลงไปในหลุมเลยนี่นะครับ คือนี่ผมเอาลงไปแล้ว นี่นะครับ จากนั้นก็จะใช้ ดินนะครับ ดินรอบๆบริเวณรอบๆหลุมนี่ เคลียร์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 ลงผสมกับ อินทรีย์วัตถุ ในหลุมนะครับ หลังจากนั้นก็จะใช้ กากน้ำตาล1 ลิตรนี่นะครับ ที่เห็นอยู่นี้ผสมลงในน้ำแล้วก็น้ำจุลินทรีย์ผสมรวมกันนะครับ หลักการก็คือเราจะให้น้ำเขามีความหวานเพื่อจะเลี้ยงขยายจุลินทรีย์นะครับ ขยายจุลินทรีย์ ด้วย ความหวานของกากน้ำตาลแล้วก็ รำนะครับ จุลินทรีย์มีประโยชน์ จะกินความหวานกับรำเป็นอาหารนะครับ แล้วก็จะเข้าไปย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ ที่เราใส่ลงไปในหลุมนะครับ แล้วก็ปรับสภาพดินไปในตัวด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่คือสภาพหลุมที่ขุดไว้เรียบร้อย50 คูณ 50นะครับ สำหรับอ้อย1หลุมนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราผสมเรียบร้อยแล้วเราก็จะลดด้วยน้ำจุลินทรีย์ลดด้วยน้ำจุลินทรีย์ ก่อนที่เราจะลดน้ำจุลินทรีย์เราจะผสม คลุกเคล้าระหว่างดินกับ อินทรีย์วัตถุให้เข้ากันแล้วก็ โรยทับหน้าด้วยรำนะครับ รำก็ใช้ไม่มากนะครับ ประมาณหลุมละ1ไม่ถึงกิโลหลุมละครึ่งโลนะครับพอให้เป็นเชื้อนะครับ ให้จุลินทรีย์ได้ ลงไปกินรำกับกินความหวานแล้วก็ขยายตัว ปรับปรุงสภาพดินแล้วก็ย่อยสลายจุลินทรีย์ที่เราใส่ลงไปนะครับ นี่เป็นการเตรียมหลุมปลูกอ้อยแบบอินทรีย์ ตามสไตล์ของบ้านสวนหนึ่งนิรันดร์นะครับ นี่นะครับก็จะทำประมาณนี้ไปทุกหลุมเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นการสาธิต ให้ดูเฉยๆก็อยากสาธิตให้ดูเลยนะครับแต่ว่าพอดี วันนี้ผู้ช่วยไม่มานะครับก็เลยได้ทำคนเดียวนะครับ ก็ได้แต่บอกส่วนผสมนะครับนี่นะครับ ครับหลังจากนี้ก็จะลงมือนะครับ ท่านใดที่ติดตามบ้านสวนหนึ่งเรียนก็ติดตามอ้อยคะน้ำ อ้อยหลุมแปลงนี้นะครับอ้อยหลุมนี่จะเหมาะเฉพาะปลูกหน้าแล้งนะครับในช่วงหน้าแล้งช่วง ต้นฝนนี่ถ้าไปปลูกหน้าฝนไม่ได้นะครับเพราะน้ำจะท่วมหลุมนะครับอ้อยยังไม่โตนะครับ นี่นะครับ ครับเดี๋ยวถ้าวันหลังผู้ช่วยมาก็จะ ทำการ สาธิตให้ดูเลยนะครับแต่วันนี้ก็จะลงมือคนเดียวก่อนนะครับ ครับขอบคุณครับติดตามนะครับขอบคุณครับ